ก็อยากฝากบอกบุญไปกับญาติโยมทั้งหลายนี้ที่ผ่านมาวัดโบสถ์เป็นวัดเก่าแก่อายุ สี่ร้อยยี่สิบแปด ปี สร้างเมื่อพศ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด นะคือเป็นวัดเก่าแก่แล้วก็พวกอะไรทุกอย่างอาคารอะไรมันก็เริ่มทรุดโทรมตอนนี้หอฉันก็ทรุด นะก็ตอนนี้ก็อยากบอกบุญกับญาติโยมทั้งหลายและท่านผู้มีอุปการะคุณ ที่จะมาร่วมบุญกันก็มาร่วมบุญกันในวันทอดกฐินกันได้วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะเป็นวันทอดกฐินของวัดโบสถ์ก็มาร่วมบุญกันในการนำเงินไปบูรณะ หอฉันแล้วก็ที่เหลือก็จะบูรณะ โบสถ์อายุ สี่ร้อย กว่าปีในการให้โยมได้ลอดโบสถ์กันเพราะว่ามันเป็นของเก่า เป็นของเก่าที่เราสมควรรักษาถ้าเราไม่รักษาเก็บไว้มันก็จะเป็นทรุดโทรมเสื่อมย่อยสลาย มันก็ไม่มีเพราะว่าเราอยากจะเก็บลูกค้าอยากเก็บสิ่งที่เป็นโบราณสถานเก็บไว้ให้ลูกหลานรุ่นหลังได้ดู ได้ดูได้รู้ว่านี่นะโบสถ์อันนี้สร้างสมัยก่อนพระเจ้าตากอีกสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย นะอายุ สี่ร้อยยี่สิบแปด ปีถึงตอนนั้น หลวงตาจะอยู่หรือไม่ได้อยู่หลวงตาก็ไม่รู้แหละหลวงตาก็ถือว่าบอกบุญ ก็มาร่วมบุญกันนะโยมนะวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันทอดกฐินสามัคคีมาร่วมบุญกันเวลาบ่ายโมงตรง นะก็มีโรงทานมีอาหารให้โยมได้ทานกัน นะ
ตรงนี้
ก็ขออนุโมทนาบุญ
ครับหลวงตาครับที่วัดแห่งนี้วัดโบสถ์เนี่ยฮะอยู่ในตำบลอำเภออะไรฮะของจังหวัดฮะ
อ๋ออยู่ในตำบลบางกุ้งอำเภอบางมณฑีจังหวัดสมุทรสงครามวัดโบสถ์ชื่อเฉยๆวัดโบสถ์ด้วยวัดโบสถ์ตำบลบางกุ้งอำเภอบางมณฑีจังหวัดสมุทรสงคราม ก็มาร่วมบุญกันนะ
ครับ ท่านผู้ชมครับเพิ่มนิดนึงครับถ้าพาลูกพาหลานมาเนี่ยจะได้ถือโอกาสนะครับให้มารู้จุดนะครับว่าสถานที่สำคัญสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับเป็นสถานที่ที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับสมเด็จพระสุรสิงหาราชนะครับแล้วก็สม
อยากให้ดับ
พระยาพิชัยดาบหักฮะและทีมงานนะครับนักรบนะฮะได้มาประชุมนะครับพักค่ายที่นี่แล้วก็ได้มาทำสมาธินะครับในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับเพื่อให้ลูกหลานของท่านนะครับได้มาศึกษาประวัติศาสตร์แล้วก็มากราบไหว้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับเพื่อเป็นมงคลแก่ชีวิตของท่านและครอบครัวของท่านด้วยนะครับยังไงแล้วก็มาช่วย ทำบุญกฐินกันด้วยนะครับครับ
จ้า
ครับขอบคุณครับ
จ้าโชคดีทุกคนนะขอมีสุขภาพแข็งแรงกัน
ครับ
ก็สุดท้ายนี้หลวงตาขออวยพรให้ญาติโยมทั้งหลายนี้ที่มาได้ร่วมบุญกับวัดโบสถ์หรือได้มาทำการสื่อสารให้วัดโบสถ์ได้รับรู้ไปถึง โลกโซเชียลนะถามว่าจะให้หลวงตาไปโปรโมทหลวงตาก็ไม่มีสตังค์พูดง่ายๆก็ได้อาศัยญาติโยมนี่แหละได้มาเป็นโลกโซเชียลแทนให้ปากต่อปากก็ไปนั่นกันก็อยากให้ญาติโยมเนี่ยก็ทุกคนก็ขอบุญบารมีของวัดโบสถ์ที่อายุสี่ร้อยกว่าปีสมัยพระเจ้าตากสมัยกรุงศรีอยุธยาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในวัดโบสถ์นี้จงส่งผลให้คุณโยมทั้งหลายของทั้งครอบครัวบุตรบริวารลูกหลานเผ่าพันธุ์ของท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมดังใจปรารถนามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ